สวัสดีครับ ผมนายกฤษดาจงปุกกลาง เลขที่สอง ห้อง A วันนี้จะมาอธิบายใบงานที่ สี่จุดสี่ ครับ อธิบายการเขียนโปรแกรม เขียนโปรแกรมควบคุมการติดดับของ แอล อี ดี พร้อมแสดงข้อความสถานะของสวิตช์และ แอล อี ดี โดยเงื่อนไขใช้สวิตช์ควบคุมการติดดับของ แอล อี ดี หนึ่งตัว เช่น สวิตช์ เอส ดับเบิลยู หนึ่ง กดครั้งที่หนึ่ง แอล อี ดี หนึ่ง เมื่อกด แอล อี ดี สอง ให้ แอล อี ดี หนึ่ง ดับสลับกันไปต่อเนื่อง สวิตช์ตัวอื่นก็ทำงานเช่นกัน ใช้สวิตช์สี่ตัว ควบคุมการติดดับของ แอล อี ดี จำนวน สี่ ตัว นี่แบบวงจรครับ ครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ ครับ ขอบคุณครับ